ตรงสีดำค่ะ นี่เลย ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ หายากนะ นี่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 เจอละ ตรงนี้เลย พอดีไหมเนี่ย ตรงนี้เลยค่ะ นี่ มันก็ไม่ใช่เนาะ มันก็ไม่ใช่นะลายมันไม่ใช่นะ มันมีดำ ขอบดำ มีขอบดำ มีขอบดำ มีขอบน้ำตาล อันนี้ขอบน้ำตาล เมาแล้วเนี่ย ทั้งเมาทั้งมึนเลยค่ะทีนี้ วางยากมาก อ้าว เจอละ ใช่หรือไม่ใช่ก็ตรงนี้แล้วล่ะ